อีกไม่กี่วันข้างหน้าเราก็จะได้ดูอนิเมะเต่าบินสุดเลท่อที่มาพร้อมกระดองไอพ่น Gamera Rebirth จะมาพังงาดงำคำโลกให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันในวันที่ 7 กันยายนนี้ ถ้าใครเคยดูคลิปกาเมล่าที่ผมเคยทำไว้ก็จะรู้ว่าผมค่อนข้างชอบกาเมล่ามากๆ และเพื่อนๆรู้กันไหมว่ากาเมล่าเคยมีหนังสั้นที่ CG อลังการงานสร้างเทียบชั้นกับหนังฮอลลีวูดนั่นก็คือหนังกาเมล่าในปี 2015 ที่ได้ผู้กำกับมากความสามารถอย่างคุณคัตสึฮิโตะ อิชิอิมากำกับให้ ผลงานของเขาที่โดดเด่นมาแต่ไกลนั้น ก็จะมี Cutie Honey หนังซุปเปอร์ฮีโร่แนวสาวน้อยสุดคาวาอี้ที่ติดเรท 18 บวกนิดๆ สนุกอยู่ครับเรื่องนี้ ใครชอบแนวนี้ลองไปหามาตำกันได้ ส่วนเหตุการณ์ในหนังกาเมล่าปี 2015 จะเกิดขึ้นใจกลางกรุงโตเกียว เมื่อไคจูโบราณกายาโอส บุกมาทำลายล้างและเขมือบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ผู้คนหวาดกลัวต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอด มานาฟุกับคุณพ่อวิ่งหนีฝูงกายาโอส แต่แล้วกายาโอสก็บินโฉบลงมาเขมือบคุณพ่อต่อหน้าต่อตามาซาฟุ มานาฟุยังคงวิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆ โดยกายาโอสตัวหนึ่งก็สังเกตเห็นเขา มันกะจะเขมือบเขา แต่มันก็โดนกายาโอสที่ตัวใหญ่กว่าเขมือบเข้าไปแทนซะงั้น กายาโอสตัวใหญ่กะจะเขมือบมานาฟุ แต่มันก็โดนบาทาขนาดใหญ่ยักษ์เหยียบจนหัวเละ สิ่งที่เหยียบเจ้ากายาโอสจนหัวยับยุยี่ นั่นก็คือกาเมล่าไคจูเต่ายักษ์ผู้มาพร้อมกระดองไอพ่นกาเมร่าคำรามลั่น มันสูดเอามวลอากาศที่อยู่โดยรอบ เข้าไปจนเต็มปอด ไม่นานนัก เปลวไฟก็เปล่งออกมาจากปากของเต่ายักษ์ พลิบตาเดียวกาเมล่าก็ปล่อย Atomic Mega Slasher อัดใส่ฝูงกายาโอสจนมันกลายเป็นนกย่าง Mega Slasher มีพลังทำลายล้างสูงมาก จนมานาฟุต้องลงไปหมอบติดอยู่กับพื้น กาเมล่าทำลายล้างฝูงกายาโอสจนไม่เหลือซาก และช่วยเมืองโตเกียวเอาไว้ได้ แต่แล้ว 10 ปีต่อจากนั้น อสูรยักษ์ที่เป็นดั่งภัยพิบัติระดับพระเจ้าก็ปรากฏตัวขึ้น ไคจูลึกลับที่ไม่มีชื่อ มันคลุ้มคลั่ง และพร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กลายเป็นเศษซาก พลังของมันดูแปลกประหลาดและเหนือชั้นราวกับไคจูที่มาจากนอกโลก มานาฟุที่ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ยืนดูเจ้าไคจูยักษ์ ทันใดนั้นกาเมล่าก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เต่ายักษ์คำรามลั่น และเตรียมเข้าปะทะกับไคจูลึกลับเพื่อปกป้องโลก น่าเสียดายมากที่หนังตัดจบแต่เพียงแค่นี้กำลังมันเลยนะเนี่ย ถ้าทำเป็นหนังเต็มละก็ ผมมั่นใจเลยว่าจะต้องเป็นหนังกาเมล่าที่มันติดอันดับ top แน่ๆ เพราะกาเมล่ายุคเฮเซทั้ง 4 ภาค ภาค The Guardian of the Universe ที่ต่อสู้กับกายาโอส กาเมล่า Attack of Legion Gamera Revenge of Iris และ Gamera the Brave ต่างได้รับคำชมจากสื่อหลายสำนักว่าเป็นหนังไคจูที่ดีเยี่ยม และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบกาเมล่าภาคไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ ผมอยากรู้มากสำหรับผมณตอนนี้ ผมขอยกให้ Gamera Attack of Legion เป็นภาคที่ผมชอบที่สุด เพราะภาคนั้นเรียกได้ว่ากาเมล่าเจอศึกหนักมากๆ กาเมล่าต้องปะทะกับเลจิออง ไคจูอวกาศที่มาจากนอกโลก เป็นไคจูที่แข็งแกร่งโคตรๆมันสูบกินพลังงานไฟฟ้า เลจิอองมีปืนใหญ่พลาสมา เป็นลำแสงสายฟ้าขนาดยักษ์ที่ damage แรงมากๆ ทำเอากาเมล่าสู้คิดไปหนึ่งรอบ แต่ด้วยพลังที่เหล่ามนุษย์ช่วยกันส่งให้ กาเมล่าจึงฟื้นคืนชีพ และกลับมาพร้อมพลังเต็ม max มันทะยานขึ้นฟ้าด้วยกระดองไอพ่นและท่าบินควงสว่านที่โคตรจะเหล่ท่อ บินไปหาเจ้าเลจิออง และนี่คือที่มาของคำว่าเต่าสไลด์ กาเมล่าทำการ landing ไถลไปกับพื้นโลก แล้วกระหน่ำโจมตีเลจิอองด้วยลำแสง Atomic Mega Slasher เจ้าเลจิอองมีเทคนิคการต่อสู้ที่แพรวพราวมาก นอกจากปืนใหญ่พลาสมาที่ทรงพลังสุดๆแล้ว มันยังสามารถเรียกฝูงเลจิอองมินิมารุมแทะกาเมล่าได้ และขนาดมันโดนกาเมล่าหักเขาทิ้ง มันยังมีหนวดพลังแสงที่เป็นเหมือนแส้โจมตีกาเมล่า ทั้งความเร็วบวกกับจำนวนที่มีเยอะทำให้กาเมล่าแทบจะหลบการโจมตีนี้ไม่ได้ และมันถึงเวลาแล้วที่เต่ายักษ์จะต้องงัดไม้ตายก้นหีบออกมาสู้ กาเมล่าคำรามลั่น มันสูบเอาพลังงานธรรมชาติจากทั่วทั้งโลก มันคือปืนใหญ่ Ultimate Plasma ถ้าไม่เข้าตาจนจริงๆ กาเมล่าจะไม่ใช้ท่านี้ เพราะขนาดตัวมันเองยังแทบจะแบกรับพลังมหาศาลขนาดนี้ไม่ได้ ส่วนเลจิอองที่โดน damage เข้าไปเต็มๆนั้น ก็แหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุ และศึกครั้งนั้นกาเมล่าก็เป็นฝ่ายชนะ ถ้าพูดถึงหนังไคจูเต่ายักษ์ นอกจากกาเมล่าทั้ง 4 ภาค ผมยังเคยทำคลิปสปอยหนังเรื่อง Love and Peace ด้วยรักและสันติภาพ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มขี้แพ้ที่โดนกลั่นแกล้งสารพัดจนเขาได้ไปซื้อเต่าตัวหนึ่งมาเลี้ยง และจู่ๆเต่าตัวนั้นก็กลายเป็นไคจูเต่ายักษ์ที่ตัวใหญ่อย่างกับกาเมล่า และมันทำทุกทางเพื่อปกป้องเขา เรื่องนั้นก็สนุกมาก เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ ใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ตรงมุมขวาได้เลยครับ ผมพาทุกคนออกทะเลไปไกลอีกแล้ว เรามาเข้าเรื่องกาเมล่ากันต่อนะครับ โดย GAMERA Rebirth ที่จะฉายทาง Netflix ในวันที่ 7 กันยายนนี้ ก็ได้คุณฮิโรยุกิเซชิตะมากำกับให้ แม้ผลงานก่อนหน้านี้ของเขาอย่าง Godzilla Planet of the Monster Godzilla City on the Edge of Battle และ Godzilla The Planet Eater จะทำออกมาได้ไม่ถูกใจแฟนๆหนังไคจูมากนัก แต่จากที่ผมเห็นฉากการปะทะในทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาสั้นๆ ของ Gamera Rebirth ก็ทำเอาผมขนลุก เพราะฉากต่อสู้มันอลังการมากๆ โดยศัตรูของกาเมล่าที่เราเห็นในทีเซอร์นั้น ก็จะมีไจเกอร์ กายาโอส ซีกลา เกียรอน และไวรัส ไคจูเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคู่ต่อสู้ที่โหดเอาเรื่อง และเป็นศัตรูที่มาจากยุคโชวะซะด้วย เต่าบินผู้มาพร้อมกระดองไอพ่นจะสามารถเอาชนะศัตรูทั้งหมดเพียงลำพังได้หรือไม่ มารอชมไปพร้อมกันครับกับ Gamera Rebirth โดยก่อนจะจบคลิปนี้ ผมขออนุญาตเป็นกัปตันเรือพาทุกคนออกทะเลอีกรอบ ถ้าใครไม่อยากไปแล้วล่ะก็เชิญกระโดดลงทะเลไปก่อนได้เลยครับ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ ผมไปเจอคลิปไคจูบุกถล่มประเทศไทยด้วย ผมตั้งใจดูมากๆ เพราะมันอลังการโคตรๆมันคือไคจูจระเข้ยักษ์ที่บุกมาหาช่างก่อสร้างแล้วถามว่าทำไมยังใช้ปูนดำฉาบกระเบื้องทำไมไม่ใช้ปูนตราจระเข้ ถ้าใช้ปูนตราจระเข้ต่อให้ก็อตซิลล่าตวัดหางฟาดกระเบื้องก็จะไม่หลุดล่อน ใช่แล้วครับ มันเป็นโฆษณาขายปูนกาวทากระเบื้อง ผมจะไม่ยอมเห็นโฆษณานี้คนเดียวแน่ๆ แต่แม้มันจะเป็นแค่โฆษณาสั้นๆ แต่มันก็แสดงให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าจะทำหนังไคจูแบบจริงจังสักเรื่อง เมืองไทยเราก็สามารถทำได้ และตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีหนังไคจูเป็นของตนเองแล้วด้วย อย่างบึงกาบและไลโอโคตรแย่ยักษ์ ผมต้องสารภาพตรงนี้เลยว่า ผมยังไม่ได้ดูเลยสักเรื่อง ไว้ดูแล้วผมจะมาสรุปมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสปอยให้ชาวแมวบังเกอร์ได้รับชมกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆ ก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย